เพราะผมรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเข้ามาชมฟุตบอลในสนามได้ครับ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็รอมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้ามาดู แล้วบังเอิญว่าได้เจอกับทีมที่แบบแฟนเชียร์ด้วย ก็เลยยิ่งรอนัดนี้เป็นพิเศษค่ะ
ครับผมแล้วพี่รู้สึกยังไง
ครับก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าโควิดนี่มันทำอะไรให้แบบกระทบไปทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ฟุตบอลทางสคบให้กลับมาอนุญาตให้แฟนบอลเข้าเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจมากครับ โอเคก็อยากจะเข้ามาเชียร์นักเตะเต็มที่แล้วครับผม
อ๋อก็รู้สึกยินดีครับและก็ดีใจครับ เพราะว่าเราก็ห่างจากสนามกันนานมากแล้ว แล้วก็มาได้รับอนุญาตจากสคบแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่สามารถอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมได้ แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
ก็ดีใจค่ะ ก็อยากเข้ามานานแล้วอะค่ะ เพราะว่าถ้าได้มาดูที่สนามมันก็ดีกว่าดูถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าได้เข้ามาให้กำลังใจนักฟุตบอล เอ่อ แบบถึงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับตอนที่ไม่สามารถเข้ามาดูฟุตบอลในสนามได้ก่อนหน้านี้
ก็ <chuckles> ตอนแรกอึดอัดมากค่ะ อยากเข้ามาดูเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แบบว่าเขาเปิดให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้จะพูดไงพูดไม่ถูกเลยโหอยากดูมันแค่ทุกนัดอ่ะมันเข้ามาดูไม่ได้รู้สึกหืมเราเป็นของมือเรานี่แท็กไงเราก็เลยอยากดูทุกแค่ทุกทุกนัดเลยเพราะว่าคือทำงานแค่ไหนก็ต้องมาดูไงเมืองทองคือตัวจริงนะเป็นจริงตัวจริงเลย
อ๋อ ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่ามาดูครั้งแรกเหมือนกันที่นี่
อ๋อเพิ่งเคยมาดูครั้งแรก
ใช่ใช่เพิ่งมาดู แต่ว่าดูออนไลน์มานานสักพักแล้วก็ติดตามอยู่ครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่เคยเข้ามาเลย ไม่เคยไม่ได้เข้ามาเลย คือได้เข้าตลอดค่ะ ก็ดีใจที่ได้เข้าไปชมแบบในสนาม
รู้สึกดีใจค่ะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่เข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบติดแบบเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้เข้ามา ก็เลยแบบเพิ่งได้เข้ามาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ก็แบบรู้สึกดีมากเลยค่ะ
สิ่งแรกที่อยากจะทำเลยเมื่อเข้าไปในสนามครับอยากจะทำอะไรครับ
อย่างวันนี้นะครับ อันดับแรกคือต้องตบมือให้กำลังใจโค้ชและนักเตะทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่สามารถฉุดกิเลนตัวนี้ครับ ขึ้นมาอยู่ในระดับ top four ได้ก็ดีใจครับ
อยากกอดเนี่ยครับอยากกอดโค้ชเลยครับโค้ชโอ
มีอะไรอยากจะฝากบอกโค้ชโอ้ไหม
โค้ชโอครับสุดยอดมากครับ
อย่าทั้งแบกอยากจะไทยด้วยจังดีใจอะไรประมาณนี้
ดีใจดีใจกับกล้องหน่อยดีใจกับกล้องจำท่าไหนท่านี้
ก็ตะโกนแหกปาก <laughs> เชียร์
แหกปากว่าอะไร
เชียร์เขาว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ